มันอึดอัดนิดหน่อย
ไม่นิด
มันก็นิดนั่นแหละ มันก็ไม่นิดหรอก
ผมไม่เชื่อ
อะไร ผมก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันนิดหน่อย แต่มันแบบเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะกว่านิดหน่อย ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไร แต่ว่าเอาเป็นว่าเอาไปงั้นแล้วกันนะ
คุณอย่าไปเกดิ
เขาเป็นอะไรกับคำนั้นน่ะ ผู้บุกเบิกเหรอ
เกปะ
ผู้เบิกคำเป็นเกย์แล้วไง อะไรวะคลิปนี้คำเป็นเกย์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 อะไรอ่ะ เกย์หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อีกยี่อีกสี่เปอร์เซ็นต์ผมเล่น
เก่งมากเก่ง
หกสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นยิงผู้ช่วยพูดกับมันเกย์อีกอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาพูดอะไรกันไม่รู้อ่ะโอ้ยผมนี่เศร้าเลย
ผมเปลี่ยนดีไซน์บ้านนะ
มีทรายบ้านนะ
อยากเปลี่ยนจังเลยแต่ขอคิดก่อน
อ่า ซึ่งมันก็ไกลอยู่เลยแหละนะนะ แล้วว่าไกล
คือบ้าน
ไกล เลยอ่ะ ไกลเกิน
คือรูปทรงบ้านเรามันสวยนะ ใช่ไหม แต่ว่า
เอ้ย อย่าอย่าอย่า
คุณ รูปทรงบ้านเรามันสวยนะ
ฮะ ใช่มันก็
แต่ก็แคบมันแคบเฉยๆ
มันก็แค่แคบ
งั้นเดี๋ยวผมก็
หรือมันล็อกวะ
คุณในตัวนี้ของคุณมันหลุดออกไปแล้ว
ไม่เอาหน้า อย่ามันหลุดไปซีมันหนีไปได้
มันหลุดไปแล้ว มาเอาหน่อย
ไม่ต้องการให้มันหลุดนะ
คุณ จริงๆนะ
ผมรู้
มันไม่เป็นไรหรอกมั้งช่างมันขอให้มันดื้อๆเลย
ไม่เอานะผู้ช่วย
อืม
มันแพง
มันหลุดอีก
ฟักทองหนึ่งลูกกับบล็อกบล็อกไอ้นู่นเลยนะ บล็อกทองแดงอ่ะ นานในนานที่ผมเจอนะ ถึงแม้จะเจอบ่อยก็จริง แต่ว่าผมเองก็ไม่มั่นใจแล้วว่าผมจะมาเจอในโลกแบบนี้
มันจะอย่าง
อะไรเนี่ย ตายเถอะ
มันหลุดไปแล้วอ่ะ
อ้าวอ้าว
ทำไงอ่ะ
อะไรเนี่ย
บูนมันหลุดไปแล้ว
ผมจะขอสาปแช่งคุณ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่
มันไม่หลุดเพราะผมนะ มันหลุดเพราะว่าไม่มีใครปิดประตู
อืม ประตูมันก็ต้องปิดอัตโนมัติดิ บางทีมันก็ปิดได้เหรอ มันเป็นสวิตช์
ก็มันเหยียบเอง
มันเหยียบได้ไง มันปุ่มมันอยู่ข้างนอก
มันเหยียบเอง
แล้วไม่ คุณเสียงคุณดูแบบสูงๆไม่แปลกๆนะ
อืมเหยียบเอง
พูดอย่างนั้นสิทำให้ผมสงสัยคุณนะ
เหยียบเองกูเหยียบเอง
เออน่าฟังขึ้นเยอะ
คุณลูก
เป็นบ้าไปแล้ว
ไม่ช่วยเป็นยอน
Nice
คุณ
อะไร ไม่ว่าก็ยาววะ
ผม ถ้าผมทุบ
ย่องมาไม่ยัง
เดี๋ยวผมจะทุบเตียงนะ
อย่าหาทำนะเออ
ก็ผมจะย้ายเตียงไปอยู่ที่อื่นแล้ว
โอ้ย
ผมจะเปลี่ยนบ้านบ้านโลก
ไม่สร้างเตียงเพิ่มอ่ะพี
ผมจะเปลี่ยนบ้านโลกใบนี้
่ พี่ก็สร้างเตียงเพิ่มก็ได้ไม่ต้องทุบ
ไม่ได้ เดี๋ยวคุณค่อยว้ามานะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคุณค่อยว้ามานะ
เตียงผิดอะไรทำไมเตียงต้องโดนทุบ
พูดว่าคุณเป็นบ้าตูด
เตียงมีเยอะแยะแยะแก่ก็มีเป็นล้านผมเห็นมาเยอะแยะแล้ว
คุณเป็นบ้า
อืม
ไง บ้ายาพารา
ก็ผมเห็นชาร์นี่ขูดยังไวอ่ะไม่กล้าไม่กล้าขุดในบล็อกนี้เลย ไอ้พวกบล็อกหิน
คุณเป็นบ้ายาพาราไม่ต้อง
พูดถึงเมทัลบอลดิ เห็นน่าจะกินได้นะ
พูดและไม่สนลูกใคร เย
มันก็กินได้แหละแต่ว่าจะกินแบบกินแบบเปรี้ยวๆนะอันนั้นไม่เอานะอันตราย
้
มันก็กินได้นะมัน
ขอให้มีความสุขกับการเกิด
ไปกินเล่นเอานะนะนะอันตราย เออ อืมผมไม่ใช่หมออะไรหรอกแต่ว่ากิน ไม่เปล่าไม่รู้ผมจะพูดถึงอะไรกันเถอะก็ช่างมันแล้วกันนะเราคงจะลืมลืมกันได้นะ
เอ๊ะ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 เอา
อ่ะ nice เอออายักษ์แค่นี้คงไม่พอด้วยซ้ำอ่ะ ไม่แน่ใจว่าบล็อกมันจะเป็นยังไงนะแบบ ถ้าผมตั้งบนข้างล่างนี่มันจะไป อยู่บนพื้นอยู่บนพื้นตามปกติหรือว่ามันไปเกิดตรงที่แบบพื้นมันเสมอกับมันอ่ะ
โควิด ยำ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 
โอ้ยผมนั่นแหละชอบที่ขุดนี่จริงๆนะขุดโคตรไวเลย เห็นช้ามาดีเกิน